ตายไปก็เอาเงินไปไม่ได้ แต่วันนี้ถ้าไม่มีเงินก็เหมือนจะตายเหมือนกัน เงินไม่สามารถซื้อความรักได้ แต่ความรักจะเสื่อมหายก็ต่อเมื่อขาดเงิน เงินไม่สามารถซื้อการหลับนอนที่ดีได้ แต่วันนี้ถ้าเราไม่มีเงินก็รู้สึกนอนไม่หลับเหมือนกัน เงินไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้ แต่วันนี้การที่จะมีสุขภาพที่ดีต้องมีเงิน คนโง่กลับดูฉลาดเมื่อมีเงิน คนฉลาดกลับดูโง่เมื่อไม่มีเงิน เงินน่ะเรื่องเล็กแต่ไม่มีเงินสิเรื่องใหญ่ เงินไม่ใช่แก้วสารพัดนึก แต่ถ้าไม่มีเงินก็นึกไม่ออกสารพัด
เมียหลวงก็คอยเมียน้อยก็รอ จะทำไงหนอ ขวัญตาเวลาไม่ว่าง เมียหลวงก็คอยเมียน้อยก็รอ จะทำไงหนอ ขวัญตาเวลาไม่ว่าง